ค่ะ วันนี้ค่ะ MAX TV ค่ะ เราก็มานำเสนอข่าวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการต่างๆนะคะ บ้านเมืองต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันแต่วันนี้ค่ะ เรามาเรื่องนี้เลยค่ะ ต้องตีกลองร้องทุกข์กันหน่อยค่ะ ก็ผู้สื่อข่าวค่ะ ประจำพื้นที่จังหวัดพะเยานะคะ ก็ได้รับการร้องเรียนนะคะการประสานงานจากชาวบ้าน ไร่ส้มจำปานะคะ หมู่3ขออนุญาตขอโทษนะคะ ประสานจากชาวบ้านไร่สันจำปาหมู่ที่ 13 ตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ เรื่องขอให้ช่วยไปสำรวจเส้นทางสัญจรค่ะ ตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่อันตรายมากชำรุดด้วยเป็นบ่อเป็นหลุมค่ะ จากการลงพื้นที่สำรวจของผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ก็ได้พบว่าถนนเฉลิมพระเกียรติเชื่อมต่อ ระหว่างหมู่บ้านนาเรือ บ้านไร่สันจำปา บ้านร่องคำพบว่าเป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ แล้วช่วงฤดูฝนนี่ก็มีน้ำขังค่ะ เหมือนหลุมดาวอังคารเลยว่าได้ค่ะ ซึ่งก็สัญจรไปมาลำบากค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่นักเรียนนักศึกษาที่ต้องใช้ยานพาหนะรถก็ประสบอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่าเป็นหลุมนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้น้ำฝนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต่อด้วยการใช้ถนนเส้นทางดังกล่าวก็ต้องร้องเรียนผ่านเรามาแล้วค่ะ เราก็รับนะคะ แล้วก็ไปดูค่ะสถานการณ์ก็เกิดเหตุการณ์นี้จริง ๆนะคะยังไงก็ฝากนะคะสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ รับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ช่วยลงไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ เพราะว่าถนนนี้ต้องบอกว่าเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะ บ้าน ไร่สันจำปานะคะ ซึ่งก็เราก็ได้ไปสอบถามชุมคนในชุมชนค่ะ นายฤทธิชัยบุญสุขค่ะ อายุ 60 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี้แหละค่ะ ท่านก็ได้บอกว่าถนนอันเนี้ยชำรุดมาหลายปีแล้วนะคะ ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูเลยนะคะ ถึงต้องมากระทู้บอกผู้สื่อข่าวของเราก็วันนี้นะคะ MAX TV ของเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ก็ฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบลงไปสำรวจลงไปดูนะคะว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากเลยค่ะ แล้วก็มีอะไรอยากให้ MAX TV เราเป็นกระบอกเสียงเชิญเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย พันล้านป้าย รับผลิตสื่อคัตเอาต์ขนาดใหญ่ ป้ายไวนิล ป้ายไวท์บอร์ด ป้ายฟิวเจอร์บอร์ด สติ๊กเกอร์ฉลากสินค้า สติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ รับออกแบบรับผลิตป้ายทุกชนิด พร้อมทีมงานติดตั้งอย่างมืออาชีพ สีทน อยู่นาน งานดี ต้องที่พันล้านป้าย โทร 0877866699 061 323 2720